สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องล้าน74โดยลุงล้าน จะมานำเสนอ วิธีการทำปลาทูนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ปลาทูนึ่งมานะครับ ให้เรามาเอาเหงือกออกก่อนนะครับผม วิธีการเอาเหงือกออกก็ไม่ยากครับผม ให้เพื่อนดึงอย่างนี้ ใช้มือดึงเลยโอ้นี่ปลาทูไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ก็พอจะพอทำได้งัดออกทางปากเลยครับปึ๊ด เราก็ควักดูนิดหนึ่ง โอ้ท้องเก็บแตกปลาทูถ้าได้ปลาทูสด ดึงออกเลยครับปึ๊ด แล้วก็งัดออกปาก ลงร้านซื้อมา3ตัวครับ หาเป็นปลาสดยากมันจะเป็นปลาที่เขาโฟเซนมาเนาะปลาแช่แข็งมา ก็ไม่เป็นไรครับ ทำดูเป็นแนวทางเนาะ ควักไส้ควักเหงือกเสร็จแล้วมาล้างอีกครั้งหนึ่งครับ แต่บางคนก็จะเหลือไส้ไว้เนาะแล้วแต่คนชอบ ขั้นตอนต่อไปเรา นำปลาทูมาแช่น้ำเกลือครับใส่น้ำขนาดนี้ประมาณสักลิตรครึ่งนะครับ พอปลาทูน้อยเกลือ3ถุง คนให้เกลือละลายนะครับผมใช้มือก็ได้ฮะ นำปลาทูลงแช่ครับผม มันจะลอยนะครับ ปลาทูจะลอยเราต้องหาอะไรมาทับสักหน่อย เพื่อมันท่วมตัวปลา เราแช่15นาทีนะครับ ตอนนี้ 6:25 พอดีได้15นาทีเราไปนำ ปลาทูขึ้นจากน้ำเกลือเลยนะครับ ปลาออกนะครับผม ปลาไม่ค่อย ปลาทูจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับอยู่ที่ความสดนะครับผม นี่อาจจะไม่ ได้ปลามาไม่ค่อยสดเท่าไหร่ แต่ก็อยู่ประมาณสัก 70% เนาะ ตอนนี้เรามัน ลงร้านมีเข่งไม่รู้จะลงได้ไหม วิธีการหักทำให้เป็น ปลาทูหน้างอคอหักเนาะ ก็ใช้นิ้วโป้งจิ้งจิกตรงนี้ครับ ไม่ค่อยสดเท่าไหร่ โอเคนะครับ ใส่เข่งเลย หลังจากใส่เข่งแล้วเราจะนำไปต้มนะครับ น้ำเดือดแล้วใส่เกลือครับ สองห่อ นี่ชิมดูได้ใครชอบเค็มแต่เค็มมากมันก็กินไม่อร่อยเนาะ เอาให้มันพอดีพอดีกิน เกลือลงไปคนให้เกลือละลาย แล้วก็รีลงนะครับรีไฟลง อย่าให้เดือดเดือดแล้วก็รีไฟลง เราต้องต้ม ในปริมาณที่ว่า ไฟอ่อนๆโอ้โห ฟืดฟืดฟืดจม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 ลงไปลูกโอเคมากดีมากดีมาก โอเค เห็นไหมจมลงแล้วครับปลาทู ระยะเวลาในการต้มของเรานี่เอาแน่นอนไม่ได้นะครับอยู่ที่ตัวปลานะครับ บางครั้งปลาตัวใหญ่ก็ใช้เวลานาน บางครั้ง แต่ว่าเวลาปลาสุกนี่ตามันจะขาวต้มไปก่อนครับ ปิดฝาไว้นิดหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร <coughs> ตอนนี้ปลาทูที่เราต้มสุกแล้วนะครับ ลุงล้านจะตักขึ้นมานะครับผม อาจจะมีตรงพุงเนาะ โอ้สวยมากเลย ตรงพุงที่ว่าปลามันไม่ค่อยสด มันนอกน้ำเย็นเลยครับผม แช่ โอ้สวยมากเลย ตรงพุงที่ว่าปลามันไม่ค่อยสด มันนอกน้ำเย็นเลยครับผม แช่น้ำเย็น เสร็จแล้วนะครับ ต้มเสร็จแล้วนอกน้ำเย็น ปล่อยให้สะเด็ดน้ำ พอดีว่าจะลงเข่งนะครับมันลงเข่งไม่ได้ เอาเลยให้ดูอย่างนี้นะครับ จะได้ปลาทูที่สวยงามนะครับผิวเงาหลังจากเราต้มมาแล้วครับผม อาจจะมีท้องแตกบ้างเป็นเพราะปลามันไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับ ทำเสร็จนะครับเรามาทอดลองทอดชิมดูเป็นยังไงรสชาติ ในตรงนั้นจะแกะให้ดูนะ ความเค็มก็โอเคนะ แล้วแต่คนชอบนะ เนี่ยเนื้อให้ดู เนื้อเป็นยังไงครับ เนื้อปลาสวยๆได้ลุงรัดกิน อาจจะเค็มน้อยนิดหนึ่ง แต่โดยรวมอร่อยครับผม ถ้าปลาสดนี่อร่อยมากเลย โอเคนะครับเพื่อนๆทุกท่าน ลุงร้านทำเสร็จตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงทอดไปกินดูนี่ เป็นยังไง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับวิดีโอหน้าของลุงร้านต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ครับ